โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มี rank คอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับงั้นก็คลิกเข้ามาดูกิจกรรมนี้กันเนาะ ก็เป็นกิจกรรมรับ skin ฟรีเนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาใช้แต้มจุดประทัดไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็ใครสนใจก็มาแลกกันได้นะ อันนี้โค้ดของเราเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็มาช่วยๆกันเนาะ เดี๋ยวเราแลกกันก็ได้ <laughs> จะได้ skin ฟรีกันทั่วหน้า เราก็อยากได้ skin ฟรีเหมือนกัน โอเคครับ ก็คัดลอกไว้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ไม่ใช่ทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้คลิปเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกม ROV นี้กันนะ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง โอเคครับ อันนี้ก็ login เนาะ กับหลังก็ครบ7วันได้รับ skin อันเดอร์วินถาวร โอ้ สิ้นสุดการรอคอยเตรียมพบกับ Valor Pass Season 32 พิเศษซื้อล่วงหน้ารับไปเลย ระยะเวลาของ Valor Pass นี้ก็คือ 2 เดือน 90 เลเวล พร้อมของรางวัลอีกมากมายเนาะ ก็มี skin ของคริสเน็ตเตียวเซียน แล้วก็เรือบูเนาะ แล้วก็ได้เป็นชิ้นส่วนตกแต่งของเตียวเซียน แล้วก็ได้เหรียญ Valor Pass ด้วย ก็คุ้มอยู่นะ และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ไม่เคยซื้อ Valor Pass ซื้อล่วงหน้าในราคาพิเศษ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ที่เราเคยซื้อล่วงหน้าก่อนแล้วนี้มันจะประมาณ 549 คูปอง ก็ Valor Pass เนี่ยก็ถึงวันที่ 31 มีนาคมเลยเนาะ ก็นานอยู่นะ ใครสนใจ Valor Pass ซีซั่นนี้ก็ลองไปซื้อกันได้นะ เดี๋ยวนี้เรามารีวิว Valor Pass อันนี้ทุกคนดูกัน ไม่รู้ว่าซื้อมันจะเป็นยังไงนะ แต่ต้องกดเข้าไปดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง แต่ skin อ่ะมันสวยเราก็แอบดูเหมือนกันของเตียวเซียนนะ เขาเล่นเตียวเซียนก็เลยสนใจอยู่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูกันเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ กดไม่ติดแก เครื่องเป็นอย่างเงี้ยช่วงหลังเดี๋ยว ฮึบฮึบโอเคได้ละ โอเคก็ตรงไหนอ่ะ อันนี้ก็ภารกิจเหล่านี้ ก็ยัง challenge ใหม่ เราทำทันไหมเนี่ย อีก2อันน่ะตั้ง800กว่าเรียกว่า800กว่าค่าผลงาน กว่าจะได้2หลุมครบ นั่นเหมือนอันนี้ร้านค้าพเนจรชอบเป็นซ้ายขวาไว้ให้ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออันนี้ ซื้อ Valor Pass เนี่ยซื้อ Valor Pass ล่วงหน้า5วันสุดท้ายก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ ซื้อคัมภีร์ล่วงหน้าเนาะก็อย่างที่บอกได้แพ็คล่วงหน้า Valor Pass 32แล้วก็ได้ skin ของเตียวเซียนแล้วก็ตกแต่งใช่ปะแล้วก็ได้สถานะพรีเมียร์ตลอดแล้วก็ค่าผลงานมาเมื่อซีซั่นนี้เข้าก็จะได้บวกไปเลย20เลเวล เดี๋ยวเราไปเติมคูปองก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคครับ โอเคครับก็ไปเติมคูปองมาแล้วเดี๋ยวเราซื้อเลยเนาะก็คือได้ในราคา549คูปอง โอเคป่ะ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวอาจจะมารีวิว skin ต่างๆไว้ท้ายคลิปเนาะใครสนใจ skin ไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันก็ได้นะ เดี๋ยวเราขอจัดการตรงนี้ก่อนชุบ พอออกจากหน้านี้ เดี๋ยว Valor Pass น่าจะยังไม่ได้ปะเมื่อกี้มี4เหรียญต้องเข้าไปไหนคลังมะ ทำหนึ่งนะ <laughs> เมื่อวานเล่นไว้นิดหน่อยลืม ดึบชึบ โอเค skin อันดูอินหมดอายุแล้ว <laughs> เศร้าจังแล้วกดไปในคลังแล้วกันเนาะแต่ว่าของที่เราซื้อแล้วกดผิดของที่เราซื้อเมื่อกี้จะอยู่ในคลังนี่ไงนี่ ได้เช่าเลอบู7วันด้วย นี่กัน ฮะสัญญาณเชื่อมต่อไม่เสถียร เดี๋ยวไว้ค่อยจัดการแล้วกันอันนี้ skin คิกแนก แล้วก็มี skin ของใครอีก
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
อุ้ยสวย อ่ะ อันนี้แต่นี้เป็นชิ้นส่วนแฮะ แต่สวยสวยสวย แต่เมื่อกี้เราก็ได้ skin ของเตียวเซียนมาด้วยนี่นะ เพราะว่าซื้อมาแล้วเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแต่ละ skin กันนะว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
I have yet to know the bitter taste of defeat.
Do you not hear the call of the hive?
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย
Your flesh, so delicious.
โอเคครับ ก็มาเริ่มที่ skin แรกกันเลยเนาะ เป็น skin ของ Kriknak ตัวนี้เลย ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ skin นี้ แต่เราว่าองค์ชุดมันก็โอเคอยู่นะ ก็เท่ดีเหมือนกัน เป็นอารมณ์เครื่องจักรหน่อยๆเนาะ ก็เท่ดีสำหรับ Kriknak เรารู้สึกว่า Kriknak เขาชอบออกแบบไปแนวหุ่นยนต์เหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็เท่ดีเหมือนกันนะ มันคล้ายๆไอ้นี่ปะ Murloc อะ Murloc skin ultimate ปะ <laughs> ไม่รู้คิดไปเองปะนะ เห็นสีมันคล้ายๆ แต่ก็สวยดีสวยดี ใช้ได้โจมตีเป็นสีเขียวแอบขัดนิดนึง ถ้าเป็นสีแดงอาจจะสวยก็ได้นะ แต่ว่าร่างเดิมของ Kriknak มันออกสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับ Kriknak ไม่แย่นะ นี่ skill 1แล้วต่อไปดู skill 2กันนะ พุ่งปะใช่พุ่ง ไม่เล่นนานแล้วลืม ปุ๊บ แล้วก็ ultimate skill บินเงี้ยวปักปุ้ม ปุ้ม ดูแรงอ่ะ ชอบจังเลย ฟุบ ชื่อ ปัก นี่แน่นี่แน่ โอเคครับสำหรับ skin ของ Kriknak ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดู skin ถัดไปต่อแล้วกันนะ โอเคครับต่อมามาที่ skin ของเดียวเซียน
I harness the frosty winds.
skin นี้เลย อันนี้ก็น่ารักแล้วสวยอะเราว่าเป็นแนวสวยกับน่ารักมันได้ทั้งคู่เลยนะสำหรับ skin อันนี้ แล้วมันมีอันนี้ด้วยตกแต่งเป็นอันนี้ ทุกคนว่าสีเหลืองหรือสีเดิมสวยกว่า แต่เราว่าสีเหลืองก็โอเคนะ เดี๋ยวใช้สีเหลืองนี่
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
แหละ ในการรีวิวกันพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะ
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
โอเคครับ ก็เข้าในตัวเกมแล้วเนาะ มันออกเป็นธีมวาเลนไทน์ป่ะใน Valor Pass season นี้ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ วาเลนไทน์กับตรุษจีน <laughs> เฮ้ยเกาะสวยมากโห เฮ้ยเราชอบเกาะอย่างเกาะอย่างสวยเลย ชอบชอบชอบ ใช้ได้ใช้ได้ ใคร สนใจก็ไปซื้อ Valor Pass season นี้มาเล่นกันได้นะ
Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy.
เราว่า skin สวยใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสู้กับเทนแล้วกัน <laughs> นี่แน่ นี่แน่ ก็สวยอยู่นะ ถ้าใครสนใจ สวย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  นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยเราว่าค่าโจมตีก็สวยนะโอ้สวยไปหมดเลยฮะ ชุบ ว้าใช้ได้ใช้ได้ ฟู่ โหสวย ชอบจัง เออ รู้สึกว่า skin เตียวเซียนสวยทุก skin เลยนะ พลาดไม่ได้นะพลาดไม่ได้ เฮ้ย อันนี้แช่แข็ง เอ้ยสวย สวยจัง ชอบ รู้สึกโอเคเลยกับการเสียเงินครั้งนี้ ไม่หรอกเราคิดว่าเราเล่นเตียวเซียนอยู่แล้วไง ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้ ultimate โคตรสวย ใช้ได้ใช้ได้ ว้าว โอ้ ใช้ได้เลยนะ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้กันนะเตียวเซียน skin สวยมาก เออมันก็โอเคอยู่นะ อ่ะฮะ ใช้ได้เลยอ่ะ ชอบชอบ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของเตียวเซียนหลังจากนี้ก็เป็น skin สุดท้ายใน Valor Pass ซีซั่นนี้แหละ เป็นของเลอบูเลยนะ ก็ใครสนใจอย่าลืมไปซื้อกันได้ เดี๋ยวไปดูเลอบูกันนะ
I am your sharpened blade.
โอเคครับ มาที่ skin ต่อมานะ เป็น skin ของเลอบูเลยบางคนเรียกลิปโป้ปะ <laughs> ใช่ไหมถ้าเราจำไม่ผิด เดี๋ยวดู skin นี้กันนะ เราว่า Valor Pass ซีซั่นนี้ก็โอเคนะ มันเป็นธีมวาเลนไทน์แต่สงสารคิกแนกดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่เป็นเครื่องจักรน่าสงสารจังเลย
I yearn for a worthy opponent.
นะสวยนะ ดูดิท่าโจมตีสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปลองมาโจมตีเทนดูนะว่าเป็นยังไง เริ่มจากอะไรก่อนดี ลองไปตีกันฟาดพวกพวกพวก ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย เราว่าโอเค เฮ้ย เราว่าซีซั่นนี้ก็โอเคอยู่นะ อย่างน้อยถ้าซื้อ Valor Pass ก็นอกจากจะได้ skin แล้วมันจะมีของที่ได้ตามเลเวลด้วย ก็คุ้มอยู่นะสำหรับ Valor Pass พลาดไม่ได้นะทุกคนสำหรับ Valor Pass <laughs> ก็ลองชั่งใจกันดูก่อนแล้วกันนะว่าจะซื้อดีไหม แต่เราว่า skin สวยอยู่นะ นี่ อันนี้เราโชว์ให้ดูเห็น ดูหน้าหลังดูซ้ายขวา ลองอะไรทางนี้ชุบ สวยนะ ชุบชุบปุ๊บ อันนี้ skill 2
I just don't want to see the people suffer.
ปล่อยมังกรออกไป สีสวยมาก ชอบชอบชอบ นี่แค่เล่นคู่คู่กับเตียวเซียนด้วยอย่างสวยเลย เดี๋ยวมาดู ultimate skill ต่อแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง นี่อุ้ยสวยนะ ได้ตีเร็วขึ้นเยอะเลย ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ โอเคครับของเลอบูก็น่าจะประมาณนี้เนาะใครสนใจก็ ไปซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้กันได้นะ skin สวยมากเราชอบ ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะแต่เราว่าคุ้มอยู่ดีอย่างน้อยเวลาซื้อ Valor Pass อะตามเลเวลมันได้ของด้วยไง ลองคิดดูดีๆก่อนซื้อนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจ skin ไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแต่เราว่าส่วนตัวว่าสวยทุก skin เลยก็ลองไปชั่งใจก่อนที่จะซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนพอใช้เลข Open ID เท่านั้นนะครับ ก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของทั้ง2เพจไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย